เรียนท่านประธานที่เคารพผมไกลก้อง ไวทยการ กรรมาธิการผู้สนองความเห็นในมาตรา ยี่สิบสอง มาตรา ยี่สิบสอง ครับท่านประธาน กำหนดให้คณะรัฐมนตรี กำหนดให้หน่วยงาน หน่วยงานหนึ่ง นะครับซึ่งแล้วแต่คณะรัฐมนตรีจะกำหนดมาเป็นผู้ติดตาม ความคืบหน้า การปฏิบัติ ตามพรบปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์นี้ของหน่วยงานต่างๆซึ่งหน่วยงานนี้จะทำหน้าที่หากหน่วยงานใดยังไม่ทำตามขั้นตอน วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ประกาศไว้ก็จะแจ้งเตือนหน่วยงานนั้นทุก สิบห้า วัน อันนี้เป็นการติดตามตรวจสอบ การทำงานของหน่วยงานภาครัฐด้วยกันอย่างไรก็ตามครับพรบปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ฉบับนี้มุ่งเน้นการให้บริการกับประชาชน ประชาชนเป็นผู้ติดต่อภาครัฐผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคน จะสามารถติดต่อ ขออนุญาตเรื่องต่างๆกับภาครัฐได้อย่างราบรื่นมีปัญหาแน่นอนครับ แต่ว่า ประชาชนมีปัญหาในการให้บริการใช้บริการอิเล็กทรอนิกส์ภาครัฐแล้วจะไปติดต่อช่องทางใด ท่านประธานครับดังนั้นผมจึงเห็นว่าหน่วยงานที่คณะรัฐมนตรีกำหนดลงไปให้ติดตามความคืบหน้าเร่งรัดในเรื่องของการปฏิบัติตามวิธี การทางอิเล็กทรอนิกส์ที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติแล้วควรเป็นหน่วยงานเดียวกันที่รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนประเมินจากประชาชนว่าการให้บริการผ่านทางช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ของหน่วยงานภาครัฐนั้นๆไม่ว่าจะเป็น หน่วยงานราชการในส่วนกลางหน่วยงานราชการในส่วนภูมิภาคหน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่นมีปัญหาอย่างไรทั้งนี้เนี่ยเมื่อถึงสิบห้าวันเนี่ยจะได้ไม่ได้แค่ส่งข้อความไปว่าคุณยังไม่ปฏิบัติตามตามข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้ตามที่ checklist ต่างๆนะครับแต่ว่าส่งคอมเมนต์ส่งความเห็นส่งปัญหาที่ประชาชนได้พบเจอไปยังหน่วยงานภาครัฐนั้นๆด้วยนะครับดังนั้นผมจึงเห็นว่าเพื่อให้พรบฉบับนี้นะครับมีช่องทางที่ประชาชนสามารถสะท้อนความเห็นกลับมาได้ว่า หน่วยราชการให้บริการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์อย่างมีประสิทธิภาพ อย่าง เห็นอกเห็นใจประชาชนอย่างมีจิตที่จะบริการประชาชนอย่างที่อยากจะปรับปรุงให้การบริการประชาชนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ดีขึ้น ยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ให้เกิดวงจรว่า ประชาชนสามารถ ส่งความเห็นกลับมาได้ดังนั้นนะครับผมจึง เสนอนะครับในการที่จะเพิ่ม ข้อความว่ากำหนดช่องทางให้ประชาชนแจ้งปัญหาเกี่ยวกับการดำเนินการตามพระราชบัญญัตินี้เพื่อรวบรวมปัญหาไปยังหน่วยงานรัฐได้รับทราบและดำเนินการเพื่อให้เกิดการครบวงจรของการบริการประชาชนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ขอบคุณครับ